สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องักลมแบนนะครับ
สวัสดีคร บ
วันนี้น้องลากลมแบนแลนไปซื้อกับเขาอยู่ในตลาดออกมา ให้น้องซื้อไก่บ้าน ผมคือจะกินไก่บ้าน ปิ้งไก่บ้านแบบแห้งๆกับตำบักทั่วเนี่ยครับตำบักทั่ว นะครับ นะครับ
มาไงอินเดีย
วันนี้ต้องขอบคุณคุณยายอินดี้นะครับ ที่เดินมาให้กำลังใจนะครับ นี่คือ ME0 นะครับ ME0 รุ่นแรก9 ปีแล้วอยู่น้ำผม อยู่ตั้งแต่ผมยังเป็นบุญอยู่ นี่ผมมีโลกโซเชียลเลย ทุกมือนี้จนยายเราก็น่ารักครับ เป็นแม่บ้านประจำฟาร์มนะครับนอดูแลลูกๆหลานๆอยู่นี่นะครับมาตรฐาน
บ่ ได้มีหยัง
นะฮะ
บ่ได้ว่าให้ไผ
ดู ครับเราน่ารัก
หากินหาอยาก
ครับผม
มีหยังก็สู่กันกิน
เอา
สอนเขา
ปิ้งแห้งๆนะครับ
อืม
ครับ วันนี้น้องไส้สองไส้ กลุ่มกับแบนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องกลมแบนเลยนะครับ
มันมีผู้อาบน้ำบ่น้อบาดนี้น้อ
อีกหนึ่งทีมงานของจอห์นนี่มิวสิกนะจอห์นนี่กุ๊ก
เฮ้อ ให้ถามแหน่ไผอาบน้ำแหน่เดี๋ยวนี้มันคือบ่ค่อยดี
โอ้ยอาบน้ำเลยดอกคนจิตใจสะอาดน้ำบ่อาบก็ได้ย่ายเจ้า
โอ้ยกูเกิด
มาตรฐาน คิดมึงมาเขากล่องเลยที่ล่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเขาสิว่ามึงบ่อยู่
สวัสดีครับผม
โอ้ยเดี๋ยวมีคนถามหาอีก
เดี๋ยวมีคนถามหาอีกว่าคิดไปใส่
ผมอยู่ครับผม
นะครับ ยาย
ถามมาเมืองบ้านนี่ บอกเขาขักมึง
เอา
เน้นมันแห้งๆ
ยายอย่าบอกสู่เราฟังเด้เรื่องข่อยนอนเว้น
ว้ายว่าสิเว้าอยู่มันน้อยมันนอนเว้นสองมือแล้ว ว่ามันไปไส ไม่ใหญ่ว่าใหญ่ดีเจ้าเห็นบ่ว่าซั่น
ช่วงนี้
ว้าย
ช่วงนี้เป็นยังช่วงนี้ช่วงฟรีสไตล์นะครับปิดฟาร์มช่วงนี้ครับปิดฟาร์มก็เลย
บ่อันนั้นแล้ว
น้องนุ่งก็ตามสบายนะครับ
เพื่อมีอัน
บอก
นั้นเฮาก็สำบายไปนำแน่
ตั้งแต่บักคิมมันร้อยเป็กเราบดมือยังบ่จมให้มันเลย
บ่จมมันก็เฮ็ด เวียกดี
นี่
นี่นี่
ดี
นี่
เบิดดีเบิด
นี่
ครับผม
ตามเท่าที่เฮาเห็นนี่ดีเบิด
บักได้บ่ดีแน่
มีแต่ผู้เดียวบักนอนบ่ดี
อ้าว
บักนอนไปนอน
นอนเขาเดี๋ยวนึง
แม่น
ยายใส่เอาพัดลมมาล้างหน้าเลยร้องโดนไปหน่อย
เทื่อนอนอยู่เทื่อนอนเฮาก็นอน นอนก็บ่ได้ว่าหยังดอก ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนั่นนะบ่แม่นยำยังมือบ่เฮ็ดหยังนี่พวก มึงก็สิตกสาหุ่นแล้ว แม่นบ่ล่ะกระเป๋ามึงหากระเป๋าโลด เฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันเที่ยงธรรมล่ะมันจังดีเบิดทุกคน ให้มันแบบดีๆบ้ายายยินดีนี่ว่ามันเสมอต้นเสมอปลายเดี๋ยวนี้มาแต่เมืองหลาน คิดมึง2 ทุ่มเมืองหลานสิ2 ทุ่ม ต้องเบิ่งหลานให้ตลอดรอดฟัง <laughs> ก็ซั่นบ่ได้ หัวหน้าเราก็สิยิงแล้วเว้ย ลูกเราเป็นหยังเราจอบอยู่ได้เห็น เออจอบมึงเด้อยายอินดีมือใดล่ะ
โอ้สุดยอดเลยปิ่งเรื่องๆแข็งๆน้องไฟอ่อนๆให้ถามบ่
ถามมาโลด อืม
เออเจ้ากินข้าวแลงแล้วบ่
ข่อยบ่ทันได้กินหยัง
เออถ้ากินปิ้งไก่ก็ตำบักทั่วข่อย
เดี๋ยวนี้
อืม
ข่อยบ่ทันได้กิน
แม่นบ่
ข่อยลงมาเดี๋ยวนี้
อืม
บักลานอน
นอนแล้วบ่ยาย
นอนสินอนล่ะ มันหันบ่หันข่อยลงมาดอกแม่มันที่ตูนข่อย มึงเบิดมื้อแล้วเขาเลยว่ามึงไปซะยายว่าซั่น ข่อยหนาวอยู่ได้มื้อนี้ก็บ่อาบน้ำจังว่า FC เขาสิถามว่าชุดใดเป็นชุดใดได้เสื้อผ้า บางนี้โดนประจำ นี่
อุ้ยเปลี่ยนอยู่ครับผมเปลี่ยนอยู่ครับผม
ประจำกวน
อาทิตย์ละเทียอยู่
มาจากนิวยอร์กนะครับ
โอ้ย ไข่อยู่ไข่อยู่รุ่นนี้ไข่อยู่
ครับ
บ่พักปากเป็นบ่ล่ะเราก็บ่เมื่อย
ครับ
อันนี้ตื่นมาโอ้ยว่าแม่นบักเจม เห็นบ่เราเอิ้นบักเจมมันสิบักเจม มันสิทางมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ลั่นแล้วเว้ย
ฮัลโหล
นอนอยู่เขาว่า
เอาสายยกบ่ อันไหน
ไก่บ้านบ่
ที่87
แม่นครับ
ตัวไหนตัวไหน
หั่นเอา
ไก่บ้าน
หั่นเอา จังกินได้
เอาสิแคปรูปส่งมาหาอ้ายเลยจะเอาจักตัว เอาโอเคโอเคเอา ได้น้องรักเดี๋ยวไอ้จัดให้โอนแล้วแจ้งไอ้เลยทักมาเดี๋ยวไอ้ส่งเลขบัญชีให้
มาเลยครับผมมาเด้อบรรยากาศยามแลงครับผมกำลังย่างไก่บ้าน
กำลังย่างไก่
บอกแล้วในไลน์ที่ในไลน์ซุ้มจอนี่มือปราบอ่ะ
ให้เงียบหน่อยนึงเงียบหน่อยนึงมันบังไฟเออบัดนี้
เห็นบ่
ทักมาเลยทักมาเลยครับ
นี่ก็ส่งไก่หลายบ่อยไหม
ตอนนี้กำลังพา
โอ้ทรงไก่หลายครับวันนี้
อืมอืม
สุดยอดเลยครับผมสายพันธุ์
อืม
ไอ้จอนนี่มือปราบนะครับผม
ให้เราได้ยินแน่
อันนี้
คุยไปก่อนแน่นอนไอ้ต่อไป
อันนี้ผู้จัดการผู้จัดการฟาร์มวางใดผู้จัดการคิมวางใด
เออไปเราก็ได้
ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งบ่คือกันอันนี้ผู้จัดการ
อืม
ผู้จัดการนี่นี่
ผมแม่นครับร่องครับผม
รองผู้จัดการ
โอ้อันนี้บริการวันนี้เหรอ
เป็นผู้จัดการครับ
นี่เป็นพนักงานกวาดขี้ไก่อาบน้ำไก่
แต่ เธอก็ดีอยู่เด้
ครับ
ตื่นมาเธอเก็บเรียบร้อย
อืม
อืมดีดี
นี่ครับผมเห็นเราเก็บอยู่
ถือว่าดี ซ้ำนี่ดีหลายอยู่
สะอาดเนาะเก็บเรียบร้อยเลยเนาะเดี๋ยวนี้
อืมเรียบร้อยเรียบร้อย รุ่นนี่สะอาดอยู่เรียบร้อย กินอยู่เขาก็กินมีระเบียบ มีวินัย บ่เป็นมาทางย่างมือเรียกบ่เฮ็ดนี่มึง บ่มึงเฮ็ดกูนะเตรียม เราเอาได้ นั่งเป็นเรื่องจริงจัง
กำลังย่างไก่
เฮ็ดเวียกก็คือเฮ็ด เขามานำกันสนั่นเลย
ยายบังไฟไฟที่ใหม่ยาย
เออ
อู้ยทีเด็ดเลยยาย
กำลังแห่
เออ
ก็ไม่มีคน
เห็นไล่สุ่มไก่ไอ้บ่ ทักมาเลยทัก โอเคโอเคโอเค สายพันธุ์อันก็หน่อยครับมือในบ้านกะอันก็หน่อยได้น้องเนาะ
อันก็น้อยครับผม
อันกันน้อยครับผม
ครับมือนี้ก็เลยแบ่งไก่แม่ครับ พี่น้องสนใจผมมีช่องทางเดียวนะครับในสายพันธุ์ไก่ชนคือ Line แอดนะครับใส่แอดด้านหน้า JONNIE 007นะครับทักมาได้เลยนะฮะผมลงไก่ทางนี้เลยฮะ จัดไป4876
โอ้ยกลับมาหนาวอีกมันหนุกเนาะ
แม่
โอ้ยไม่ได้มันคือกัน
ยังมันย่างไก่ไอ้วันมาซุ่มมังไก่เนี่ยวันนี้ไงกิน
อืม
ไอ้บ่
สู้มาใกล้ๆครับผม
แม่ต้องใกล้ๆ
เพื่อบ่ได้หิวเขาวนะครับผมน้ำลายแตกเลย
ไปพลังกินเขาด้วยครับเด้อ
ไปว่าท่านกินเขาวนะครับ
โอ
ปิ้ง้ไก่แห้งกับตำบักทั่ว
ทีเด็ด
อืม
นะครับผม
บรรยากาศหลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรียบร้อยนะครับ
อืม
อย่างสุมีเมื่อวานนี่ก็อิหยังก็ชาบู
พลิกเรื่อยๆเด้อน้องเด้อเอาแห้งๆเด้อ
งาน แม่งบ้าน
ครับครับผม
พลิกเรื่อยๆนี่ละ
ชาบู
มันจังแซ่บ
ไฟนี่ละปิ้งไก่มันต้องไฟอ่อนๆซ้ำนี่ยังเป็นตาแซ่บนะครับ
อืม
สุดยอดเลยได้ครับนี่
มันสุก
เป็นย่ายหัวไก่นี่เป็นไก่มาจากประเทศออสเตรเลียเลย
ได้ โอ้ย
เป็นไก่ที่บ่ได้กินข้าวเปลือกนี่เป็นข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเปลือกที่เป็นสารชีวภาพ
ข้อยบ่เคยกินนั่นนะข้อยก็สิลองเบิ่งหั่นนะ โอ้
ที่
ย
เขาผลิตพลังงานปรมาณู
ข้อยอายุหลายกินได้บ่
ฮะ
อายุได้หลายกินได้บ่
จริงๆแล้วมันกินได้แต่ตอนนี้ ไก่ประเภทนี้ย่ายสิกินบ่ได้
บ่โอ
พ่อยังหูบ่
้
พ่อยังหูบ่
พอหยัง
มันเปลือง
เฮ้ย
มันหยาบมันหยาบ อย่าไปว่าเปลืองมันหยาบสิกินบ่ได้ เรื่องนี้
ไทย
ยายตื่นตีห้าตื่นเสาเสมอเลยเนาะแม่นบ่
วายตีหาหน่อยไป
บ่
ตีสี่ยาย
ว้าตื่นเช้าเช้า
เรา เราจมวางสิล่ะ เราจมว่าม่อนมึงก็บ่มากวาดใบไม้ซอยกูบัดตื่นแต่ตีสี่พุ่นเนาะไปซอยได้
ตื่นดึก แล้วแบน
ครับ
ยาย
สุดยอดเลยเรื่องเป็นกินแห้ง
ยายก็สิจังซั่น
ขึ้นไปปั๊บแล้วเบิด
โอ้ยตีสอง ถามหัวหน้าตีสองยายทำงาน
โอ้ย
บ่แม่นซ้ำนี่
ไอ้ซื้อไก่บ้านสงสัยเขาเอาไก่พันธุ์ให้วะตัวละเท่าไหร่นี่
นี่ถามเรา
ไก่พันธุ์เหมือน
ตัวละ
ฮะ
250ครับไว้
250มันน่าจะเป็นไก่พันธุ์บ่
ใกล้บ้านได้
บ่แม่นบ่
ไก่
ผมมึง
แม่น
บ้านอยู่บ่
แม่นแม่นใกล้บ้านครับ
บ่แม่น
แม่นบ่
เออ
เฮ้ยผมมึ
เจ้ามึงจังไดไก่พันธุ์
งจากลักษณะหัวมันแบบ
ไก่บ้านแต่มันหยาบ
นี่แหละใกล้บ้านครับผม
ไก่บ้านแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นครับ
แม่นแม่น ตัวนี้มันอ่อนกว่าหมูมันมีแต่หยาบๆตัว
ตีสองข่อยลุกทำงานก็ลึงกรุงเข้าใจบ่
นี่ละแซ่บ พริกเรื่อยๆน้อง
ข่อยบ่เคย
ครับผม
นอนอันรับทับติดเด้อ
เหลืองๆ
เรื่องหยังข่อยต้องฮู้ข่อยสิมาเซิงกันยายยังฮู้
ห่วย
เออ
โอ้ทุกเรื่องมาแล้วในฟาร์ม
อ้าวฮู้คู่เรื่องต้องสิเฮ็ดจังได
แล้วมือคิมเสียตัวนี่ย้ายหูไป
เออ
เออ
ห่วยบ่แม่น
เอ้
เดี๋ยว
บ่แม่นบ่แม่นนี่
ย
สารภาพมา
บ่แม่นครับ
โอ้ย
ผมนอกครับผม
ก็ได้ประโยชน์อยู่
เมื่อนั้นเมาเขาพี่ทองบ่ ฮะขึ้นมาหาพี่เอ็มนี่ไหม
บ่นะ บ่นะบ่เคยไปเถื่อนะ
แมนครับผมแมนแมนแมน
เฮ้ยรับไหนวะนี่
นะครับ
เนี่ยมันตก
โอ้หอมๆนะพี่น้อง
แม่นตับบ่
กับตำบักทั่วนะครับมีตำทั่ว
แม่นบ่
รับแล้วนี่ ครับกินเนี่ย
สิกินนี่โอ้แล้วสารสิบ่ได้กิน มันหยาบ
ไปถอดเอาโทรศัพท์ไอ้เครื่องนั้นมัน
ครับ
เอาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผู้ใดว่าง
เดี๋ยว
แม่น
ๆกินท่านได้กินข้าว
หาตะเกียบกันเลย
เอ็มมี่มันคือบ่เห็นวะมื้อนี้
ยิมมี่ไป
ฮัลโหล
ธุระครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ก็ละ จำละ
เดี๋ยวครับ ก็บรรยากาศ
บรรยากาศนะ
ส่อมจะดู
สุดยอดเลย
ครับ
ปิ้งไก่ตำบักทั่วยามแรงๆนะครับอากาศกำลังดีครับตอนนี้ก็บ่หนาวปานใด นะครับแต่ลมเย็นๆนะครับลมเย็นๆ
เย็นเย็น
อันครับจาน
อยู่ทุ่งนา นับแต่ย้ายมาอยู่ 3 ปี4
สุกแล้วสุกแล้ว
ปี
มาแล้ว
บ่มี
แผนกถือจานครับผม
ว่าฮ้อนจักเทื่อ หนาวตลอดจังมาบอกม่อนโอ้ยมึงบ่ทันฮู้
เป็นหยังคือหนาว
ว่ามันหนาวส่ำใด
แน่
โอ้ยอยากกินก็บอก
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเอาขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กินไหนคือเรากินไหนคือเรา
นัวนัวเขา
นัวครับนัวครับ
ขอกินดินขอกินดิน ขอกินดิน ปิ้งแห้งๆไฟร้อนๆไปเรื่อยๆให้มันสุกในน้ำ
ครับ
นี่ขีบไหมนี่ขีบ
นอกน้ำในน้ำให้มันนุ่มมันนะ
มันนุ่ม
เออ
นี่แหละครับ
กรอบนอกกรอบนอกนุ่มในครับผมนี่ครับผม
แล้ว
ครับผ่านมาทางอุบลราชธานีหลังจากโควิดซ่านะครับทุ่งหน้ามือปราบจอนนี่ก็ยินดีต้อนรับครับทีมงานกลมแบนน้องนุ่งผมก็อยู่นี่นะครับเนาะก็บรรยากาศสนุกสนานมวนซืนโฮเซลช่วงนี้ก็บ่ได้ม่วนปานใดเพราะว่าบรรยากาศมันยังอยู่ช่วงโควิดอยู่ครับหลังจากโควิดซาจัดเต็มแน่นอนเร็วๆนี้ฝากติดตามเดี๋ยวมีผลงานเฮ็ดให้น้องมันอยู่นะครับนักวิจัยแอลกอฮอล์นะครับพระเอกบางนี้นะ
ครับผม
สวยลี
สวยดี
สวย
สวย
สวยดีครับคุณเขาครับผม
สวย
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กรมกับแบรนด์น้ำด้วยครับกับทีมงาน SME ทุกๆคนนะครับผมยัง
ครับผม
อยู่นี่กะเหลือครบหน้าครบตาไว้ชิม
ก็เหลือจะคนเหรอเวลานี้
คอย
บอเบียมันหลายนะครับ
ครับ โอ้ผมนี่ครับโอเคนะครับ
อาจจะมาทั่วถึงนะครับเบิ่งกันครับ
ครับผมจังไดก็
ครับก็คือเก่าแล้วครับผม
ครับผม
ยังเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กลุ่มกับแบรนด์นะครับแล้วก็ทุกช่องนะครับผมของ
ครับ
ในของที่ว่าหัวใจไอจอนนี่นะครับผมเพราะว่าจะเป็นไอมอนนะครับผม
มีบี มอน WY นะครับผมแล้วก็ ของไอจอนนี่แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้อันนี้ผมก็มาใหม่นะครับขอฝากเป็นกำลังใจน้ำด้วยครับ
ครับผม แมนครับผมมึงคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด
พี่น้องครับ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้น้ำด้วยครับผม
ครับครับผม
ครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับรวยอย่างเดียวเด้อ อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับกุศลบุญที่ผมสั่งมื้อนี้ก็มอบเหล็กกับหลังคาให้กับอนามัยตำบล
ครับผม
ครับ
ดาโพนะครับหลังคาที่ผมรื้อสนามชนไก่ออกนะครับผมมอบเหล็กหลังคาให้ไปสั่งเป็นศาลาให้ชาวบ้านที่เขามารักษารอรับการรักษามาตรวจขั้นมาฉีดวัคซีนของสถานีอนามัยนาโพกุศลที่ผมสั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมขอนับถือทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ช่องของกลมแบนอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนลำด้วยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ